มาบอกดวงชาววันศุกร์ค่ะ สัปดาห์ที่สามของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาววันศุกร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Hangman ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่สิบสอง คนห้อยหัวนะ ความหมายไพ่จะบอกถึง ช่วงชีวิตที่ต้องใช้ความอดทน รอคอยบางสิ่ง ที่ได้ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านั้น ความสำเร็จ ที่ต้องใช้เวลารอคอย หรือบรรลุเป้าหมายจากการ รอ รอเวลาให้ผ่านไปแบบมีกำหนด ว่า กี่วันกี่เดือนกี่ปี สิ่งที่คุณรอแล้วจะเห็นผล จะได้ผลลัพธ์อย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกความหมายถ้าคุณมีปัญหาติดขัดในช่วงนี้ มีทางแก้ไขแล้วก็ แก้ไขได้ค่ะ ต้องใช้เวลาในการแก้ไข ที่สำคัญการรอเวลาต้องใช้ความอดทนค่ะ ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพชาววันศุกร์ โดยภาพรวมด้านสุขภาพ บางคนอาจเจ็บป่วยไม่สบาย จากการกระทำของตัวเอง คือทำงานมากเกินไปไม่ดูแลสุขภาพ ไม่รักษาสุขภาพ ลืมดูแลตัวเอง ทำงานเกินเวลา ทำงานมากจน เกิดความเครียด วิตกกังวล แล้วก็ปวดศีรษะปวดท้องอย่างนี้ค่ะ ขอให้เดินทางสายกลางนะคะ พักผ่อนเยอะๆ อาการเหล่านี้ก็จะหายไปในช่วงเจ็ดวันนี้ค่ะ ส่วนการงานชาววันศุกร์ เป็นช่วงทำงาน อาอาจจะไม่คล่องค่ะ อาจจะมีปัญหาติดขัด หรือทำไปด้วยอึดอัด ไม่มีอิสระในการที่ต้องตัดสินใจ หรือเป็นการทำงานเพื่อส่วนรวม เพื่อผู้อื่น ลักษณะงาน จะเป็นงานแบบเฉพาะทาง งานซ่อมแซม ปรับปรุงแก้ไข งานช่างต่างๆ งานด้านประวัติศาสตร์ แล้วก็งานหมอดูอย่างนี้นะคะ ส่วนการเงินชาววันศุกร์ตลอดเจ็ดวันนี้ คุณจะมีรายจ่ายมากกว่ารับเข้ามาค่ะ เสียเงินลงทุนไปก่อน จ่ายประจำวันแล้วก็จ่ายเพื่อซ่อมแซมของที่ชำรุดแล้วก็เสียหายช่วงนี้ แต่คุณก็มีจ่ายนะคะ ไม่ติดขัด ความรักชาววันศุกร์ คนโสดคนม่ายเป็นช่วงรักเกิดอุปสรรคค่ะ ถูกตีกรอบหรือถูกผูกมัด ต้องไปรับผิดชอบ ทำให้อึดอัดใจ หรือทนอยู่กับคนที่เขารักตัวเอง คือยอม เพราะว่าเขารักเราอย่างนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้รักเขา แต่ว่าเขารักเรามากอย่างนี้ บางครั้งคุณก็อึดอัดใจ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน อยู่ในช่วงต้องอดทนกับปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะคุณไม่สามารถจะไปจากกันได้ จึงต้องจับมือกัน เพื่อผ่านอุปสรรค ชั่วครั้งชั่วคราวระยะนี้ไปให้ได้ค่ะ ความอดทนจะเอาชนะปัญหา รอคอยไปด้วยกันนะคะ จับมือกันให้แน่น ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ยามสุขยามทุกข์เราต้องเคียงคู่กัน ถึงจะเรียกว่าชีวิตคู่ค่ะแม่หมอก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจในการใช้ชีวิตในทุกวันของทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ให้แม่หมอ ในการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามสำหรับผู้เข้ามาใหม่ แม่หมอขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า